ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ นี่คือครัวคุณต๋อยและนี่คือครัวคุณต๋อยนครปฐมเรา
นครปฐม
ครับ
จัดงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครัวคุณต๋อยไปก็นี่ร้อยกว่าร้านค้านะและครัวคุณต๋อย selected อีกทั้งคาวทั้งหวานไปเต็มไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงนี่ยิ่งใหญ่สุดเท่าที่จะเคยจัดเลย
แน่นอน
บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ลานหน้าพระร่วง
ครับ
นครปฐม
ครับ
สิบสองวันนี้
ใช่
สิบสามสิบสี่สิบห้ามีเวลาวันนี้อีกสี่วันนะ
อุ้ยตายแล้ว อีก
อีกนิดเดียวเอง
ครับคุณผู้ชม
อีกเพียงสี่วัน
ไม่ต้องเพลงครับไม่ต้องร้องเพลงไม่ต้องร้องเพลง
ไม่ต้องไม่ต้องร้องเพลง สี่วันท่านงานนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมบอกให้ท่านทราบเลยนะฮะท่านที่ไปมาแล้วก็บอกต่อกันไปแล้วผมขอบคุณมากทุกๆท่านที่บอกต่อคือมันเป็นความยิ่งใหญ่มันเป็นการรวมอาหารปลอดภัยของนครปฐมเขาคิดว่าอาหารมันต้องปลอดภัยแล้วมันเป็นเมืองของอาหาร
ครับ ใช่
นี่งานนี้เขาเขาเรียกว่า เอ็น เอฟ อี ซี
เอ็น เอฟ อีซี
เอ็นเอฟ
เลย
อี ซี ย่อมาจาก
นครปฐม Food Safety City Expo
นี่เท่าไหร่จริง นี่ครับเมืองต้องเป็นเมืองอาหารปลอดภัย
<laughs> คือนี่คือเอ็น เอฟ อีซี เลยนะ ใช่ครับ
สำคัญมาก
อย่างอย่างอย่างที่อยู่ตรงหน้าอาเนี่ยก็คือเป็นไข่ไก่นะเป็นผลิตภัณฑ์จากไก่ก็คือไข่ไก่
ใช่ ใช่
สดส่งตรงจากฟาร์มเลยนะคุณผู้ชมครับ แล้วนี่ก็
ขายที่นั่นไปขายไปเจอกันเลยไปเจอ
ขายที่นั่นเลย ขายที่นั่นเลย
เพราะว่าที่นั่นที่นครปฐมมีฟาร์มมาแล้วก็มีไข่เยี่ยวหมาด้วยนะ
ใช่ เยี่ยวม้า
ไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้า
ม้าม้าไม่ใช่หมา
ไข่เยี่ยวม้า
อย่าไปกินนี่ไข่เยี่ยวม้ามีหมด
ไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าไข่เยี่ยวม้า
เพราะฉะนั้นในงานเนี่ยท่านจะพบทุกอย่างเลยมันมีความสุขมากๆเลยที่ท่านจะได้พบกับทุกๆผลิตภัณฑ์ที่นั่น
ครับ
ครัวคุณต๋อยร้อยกว่าร้านค้ายังไม่พอเดินเสร็จออกมาข้างนอกอุ้ยอยากจะซื้อของพวกนี้กลับบ้านซื้อได้อีกไม่ใช่แค่มีไข่อย่างเดียวครับปลา
นี่
เป็นปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืดสายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาสวายปลาตะเพียนสดๆจากแหล่งเพาะเลี้ยงเลย
นี่ฮะนี่ฮะ
แล้วก็ยังมีเรื่องนอกจากเรื่องปลาที่ปลอดภัยแล้วยังมีเรื่องข้าวหลามอร่อยมากนะนครปฐมอ่ะ
โอ้โหนี่
มันจริงหรือเปล่า
เวลาเขาเผาก็จะเผาเป็นแถวอย่างนี้เลยอร่อยมาก
นั่นเนี่ย เออ
หลายคนถามว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวหนูจะชิมหน้า
ข้าวหลามนครปฐม <laughs> คุณผู้ชมข้าวหวานข้าวหลามของนครปฐมเนี่ยเป็นขนมหวานที่ขึ้นชื่อเป็น คือความหวานมันแล้วก็เข้มข้นนี่คือจะเป็นเทคนิคพิเศษของนครปฐม
อ่ะครับ
ผมเล่างี้ดีกว่าผมเล่างี้ดีขออนุญาตพูดนี่ผมเล่าเนี่ย
เลย
อ่ะครับ
มันเป็น
ไม่ใช่ครับหนูจะป้อน
ของอร่อยหนึ่งร้อยปีนะฮะ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทราบ
ฮะ
ข้าวหลามนครปฐมเนี่ยมันข้าวหลามร้อยปีแล้วนะฮะ
ทำมานานเลย
เขาทำมานานแล้วนะเราเรา
โอ้อา
ทำไมอ่ะ
ไม่เสียเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ครับเขาทำมาร้อยกว่าปี
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อ่า
สืบทอดกันมา
เพราะฉะนั้นท่านท่านพลาดของพวกนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ
อร่อยมาก
นอกจากนั้นท่านผู้ชมเห็นความสวยในงานไหม
ครับ
กล้วยไม้ต่างๆเหล่านี้มีการประกวดกล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆที่ขึ้นนี่อีกไม่กี่วันจะตัดสินแล้วนะ
ใช่
ใช่
เพราะวันที่สิบห้าแล้วนะจะมาถึงแล้วนะ
ใช่
ฮะ
ท่านผู้ชมกล้วยไม้สกุลหวายสกุลแวนด้ามีเต็มเพียบไปหมดที่อยู่ในตรงนี้เขาบอกหนึ่งในพันหนึ่งในพันเท่านั้นเจ้าของงานเข้ามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะให้แวนด้าผมทั้งหมดที่อยู่ใน
โอ้โหเดี๋ยว
อาอา
งานฮะไม่ใช่เหรอ
อาบอกเขาด้วย
ฮะฮะ ฮะ
อาอาเอาได้ไปหนูเอาไหวก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นเอาไปดอกหนึ่งให้ไปดอกหนึ่งที่ท่านผู้ชมแต่ในงานถ้าท่านรักถ้าท่านชอบกล้วยไม้ท่านไปไม่มีคำว่าผิดหวังเพราะ
ครับ ครับ
ครับ
นครปฐมคือเมืองกล้วยไม้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
และยังมีมะพร้าวอีกถ้าไปมะพร้าวโอ้โหท่านผู้ชม
อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมเป็น เป็นของสามพรานเลยนะ
ใช่
และเขาได้ จี ไอ นะคุณผู้ชมครับก็คือเป็นแบบ Identity พิเศษของเขาเลยนะคุณผู้ชมครับนี่คือมะพร้าวน้ำหอมสามพรานอะไร
คุณ มันเป็นคำติดปากของเราป่ะ
ติด
ปาก
ปากติดปากของเรา
มันเป็นคำติดปากหรือเปล่ามะพร้าวที่ไหนมะพร้าวสามพราน
สามพราน
มันเป็นคำติดปากอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คือเขาก็จะบอกว่าเนื้อนุ่มสองชั้นเลยนะหวาน
ใช่
เนี่ยฮะคุณผู้ชม
ชื่นใจกิน
มะพร้าว มะพร้าวหอมทำ
ไม่ใช่อันนี้ดิ
นี่ฮะอันนี้
เอานี่ก็ใช่
ฮะ
อันนี้มันเล็ก
นี่ก็ใช่
อันนี้มัน
ไม่เป็นไรมะพร้าวหอมเล็ก
เอาเป็นว่าอย่าเถียงกันเลยไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ก็มะพร้าวสามพราน
ครับผม
จี ไอ ด้วยนะฮะ
ฮะ
รสหวานฉ่ำมีความสุขเพราะฉะนั้นท่านหาที่ไหนอะในงาน
ใช่
มีทั้งกล้วยไม้มีทั้งโอ้ส้มโออีกส้มโอก็จี
ส้มโอ
ไอ
ส้มโอเขาเป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะของที่เนี่ยคือมันจะแล้วก็พันธุ์ทองดีคือ
เออ เออ
ขึ้นทะเบียนเป็น จี ไอ เหมือนกันเนื้อมันจะสีเหลืองแบบเป็นสีน้ำผึ้งเลย
แต่ผมไม่รู้อ่ะผมรู้แต่ว่า
อร่อยอ่ะ
ถ้าพูดถึงเวลาส้มโอคุณพูดถึงที่ไหนอ่ะ
นครปฐม
นครปฐม
เออ
นครชัยศรี
แน
อ่า
ใช่ไหมส้มโอที่ไหนส้มโอนครชัยศรี
บ้านฉันไม่ไกล
ใช่
มันเป็นคำพูดหรือเปล่า
ไม่ไกล อยู่ที่นี่ไงอยู่นครชัยศรีนะ
อย่าคิดว่านครปฐมเป็นเมืองรอง
ใช่
อย่าคิดว่านครปฐมเป็นทางผ่าน
ครับ
อ่า
นครปฐมยุคใหม่ นครปฐมเมืองอาหารปลอดภัย
ใช่
ครับ
และจะไม่ยอมเป็นรองใครเป็นเมืองที่ท่านต้องไปท่านเชื่อไหมเราจัดงานงานนี้ขึ้นมาครัวคุณต๋อยนครปฐมเนี่ยที่พักก็มี
ครับ
โอ้โห
โรงแรม
คาเฟ่ก็มา
ใช่
อะไรก็มา
มามาหมด
และยังมีนี่ให้แต่งชุดแบบคุณคุณแต่งชุดเป็นชุดสมัยโบราณนะชุดทวารวดีอ่ะ
เออ หลายๆ
ธารวดี
ถูกถูกแล้วหลายๆท่านที่ดูรายการเราที่ผ่านมาท่านเห็นใช่ไหมดูรายการท่านตกใจใช่ไหมเฮ้ยตายแล้วนครปฐมมีนางรำแบบนี้ด้วย
คือให้เช่าเลยแล้วก็เป็นมุมถ่ายรูป
ไม่ใช่
ใช่
มีนางรำเราอายุสี่ห้าร้อยปี
ไม่ไม่
มากันโอ้โห
เป็นชุด
รุ่นใหม่เนี่ยเรามาแต่งตัวกัน
เป็นชุดสมัยธารวดี
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับผมสมัยนั้น
แล้วก็ การเดินทางก็สะดวกนะเขามีขบวนรถไฟจากกรุงเทพมานครปฐมด้วยคืออยากชิลๆแบบพาลูกนั่งรถไฟเข้ามาอย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อ
ได้เลย
มาได้เลยนะ
เปิดเว็บดูได้เลยเขามีเพราะฉะนั้นจริงๆมางานนี้นั่งรถไฟมาได้
ใช่
ได้เลย
ได้
ไม่ใช่มาแต่รถยนต์
ใช่ครับ
และกระทรวงสาธารณสุขไม่ยอมนะเพราะว่าอะไรเราจัดชื่อคำว่าอาหารปลอดภัยขึ้นมากระทรวงสาธารณสุขบอกเฮ้ยไม่ปลอดภัยใครจะให้จัดเขาต้องไปดูแลว่ามันปลอดภัยจริงป่ะหลายๆคนถามว่านี่ตั้งกันเองเปล่า
อ่า ใช่ จริง อ่า
คิดกันไม่ใช่มันต้องผ่าน
ผ่านกระทรวง
ใช่แล้วก็
มัน
สาธารณสุข
ต้องเป็นการอันนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้จากกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็คนที่อยากมีธุรกิจต่อเนื่องอันนี้ก็จะเป็นเบิดเหมือนเปิด
ต้องผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ อืม
จริง
Table Top Sale อ่ะคือเจรจาทางธุรกิจกันเลยค้าขายกันเลยคุณชอบอันนี้ไหมคุณชอบอันนี้หรือคุณชอบฉันอ่าก็คุยกัน
จริง อย่างอย่างที่หนูบอกแหละครับอ่ามันมันปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมเราถึงต้องต้องไปงานนี้
ถูก
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคน art art แบบ art art ก็ได้ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไปแบบไปคาเฟ่ชิลๆก็ได้เฮ้ยจะไปเดินชอบต้นไม้ไปเดินดูนู่นนี่นี่นั่นหรือจะชอบ
ใช่ นี่บ้าไปแล้ว
ทุกอย่าง
คือ
นี่มันบ้าไปแล้วในงานเดียวและมีจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
คือตอนนี้ผม สิบห้า
ย้ำ
เท่านั้น
นี่ฮะ
ย้ำนะบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ลานหน้าพระร่วงครับ
อย่าพลาด ใช่ครัวคุณต๋อยนครปฐมเราจัดนี่ครั้งแรกนะฮะไม่เคยออกข้างนอกแบบนี้เลยนะ <laughs> ไม่เคยเพราะฉะนั้นเมื่อออกข้างนอกแล้วมันต้องยิ่งใหญ่ครับมันต้องได้ใจ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณเมืองนครปฐมขอบคุณจริงๆนะหอการค้าจังหวัดนครปฐม
ใช่
ขอบคุณมาก
ทุกภาค
ที่จัด
เลยครับ
ส่วนเลยเนาะ
ที่จัด เอ็นเฟก ขึ้นมาแล้วขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกัน
ครับ
และอยากจะขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆช่วยไปกันเถอะครับ
ครับ
เชื่อผม ท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังอ้อหลายๆท่านชอบถามกันมาเออแล้วไปกี่โมงดีอะไรฮะเออกี่โมงผมไม่ทราบนะฮะเราเปิด สิบเอ็ดโมงอะเปิดแล้วฮะแล้วปิดกี่โมงอ๋อเที่ยงคืนฮะ
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นฮะงานมางานวัดอ่ะมันก็ดึกหน่อยใช่ไหม
แล้ว ช่วงเดือนกุมภานี่ก็อากาศยังดีอยู่นะอา
เฮ้ยไหวไหวและนี่ตรุษจีนเปล่า
ตรุษจีน
โอ้โหซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้ไปเลยครับพวกผมยอมยอมรับเงินท่านอยู่แล้ว
ก็ในช่วงตรุษจีนเลย
<laughs> ท่านครับอย่าพลาดนะครับพักตรงนี้สักครู่พบสีน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ Pork chop หมักข้าวคั่วซอสแจ่วทรัฟเฟิลครับ
ผมชอบมาก
เป็นอะไรที่แตกต่างไปอีกแบบหนึ่ง
อือหือ
มันเข้ากันเข้ากันคุณผู้ชม
คนที่ไม่ต้องการความสุขก็จะมีแต่ความทุกข์
เจ๋ง
อ่า
เราไม่เคย
ไม่ใช่ครับ
ครัวคุณต๋อย